รักดีๆในรายการของเรานะครับ ขอให้โชคดีนะครับ และในหนุ่ม3คนนี้ คุณสนุกจะเลือกใครไปดินเนอร์เชิญเลยครับ
ใจเย็นนะสนุกใจเย็น
มองตา
ใจเย็นนะใจเย็น
มองตานาน
ค่อยๆมองค่อยๆจ้อง
ๆเชียร์เจมส์สู้นะคุณโสด
ยังไงยังไง
โคตรลุ้นเลย
ใจ
โอ้ย
มั่นใจนะ
เธอคนไหนโสดที่โปรดเธอ
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
ส้มค่ะ เมคอัพแสงแดดมลภาวะ ส้มไม่กลัว Royal Beauty วิตซีสูตรใหม่ เข้มข้น2เท่า ด้วยคอลลาเจนและวิตซีช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำ เพียง 39 บาท ที่ 7-Eleven Royal Beauty วิตซีสูตรใหม่
ครั้งแรกของ Essence พลังซักเข้มข้น พร้อมปรับผ้านุ่มในถุงเดียว ใหม่ Essence Expert Care พลังซักสะอาด พลังนุ่ม หอม ช่วยลดกลิ่นอับ สะอาด หอมหอมและนุ่ม ถุงเดียวจบต้อง BSC Essence
The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
น้องมิ้น
พี่สอน
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง มิ้นแนะนำค่ะน้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะน้องแพนเค้กเขมมะนิดก็ใช้
ค่ะ
น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิ้น
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ มิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราเราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลย เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มิ้นให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1ภายใน 5 นาทีนี้ โปรโมชั่นถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าของจะหมด
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นตรึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
แข็งแกร่ง แต่ก็เย้ายวนใจ ชวนสัมผัสแต่ก็รักษาระยะ เผยผิวให้ดูกระจ่างใส ผู้หญิง 24 ชั่วโมงเภสัช Body Whitening Lotion
สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่คัดสรรมาดี มีแต่ความอร่อยไอวี่ DSC Cosmetology ใส่แมสใช้แป้ง DSC เภสัช Body Whitening Lotion ผู้หญิง 24 ชั่วโมง และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณส